เรารวมจิตรวมใจ รวมรับใช้ในงานพระเจ้า ให้เรามีหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังเราก้าวไปประกาศชัยขององค์พระเจ้า พวกเราทุกคนจงพร้อมเดินไปด้วยกัน
สุภาษิตสอนใจเดอะซีรีส์กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้ EP 23 ครับ ขอบคุณพระเจ้าเสนอในตอนที่ชื่อว่า คิดแล้วพูด ผมอาจารย์ป๊อป รับหน้าที่ในการบรรยายในวันนี้นะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 15-16 ผมใช้ในอมตะธรรมร่วมสมัยนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตกล่าวว่า ลูกเอ๋ย หากเจ้ามีใจฉลาด เราก็ปลื้มใจ เมื่อเจ้าเอ่ยปากกล่าวสิ่งที่ถูกต้อง จิตวิญญาณของเราก็แช่มชื่น ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 15-16 เราขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีใจที่เราจะฉลาด เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพวกเรา และขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีคำพูดที่ถูกต้อง เพื่อพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรเรา ให้เราเข้าใจในสิ่งที่เราพูด เข้าใจในสิ่งที่เรารับรู้ และถวายเกียรติพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าและขอการทรงนำของพระองค์ที่มาถึงเรา ให้เรานั้นมีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ให้เกิดประโยชน์มากมาย ขอบคุณพระองค์เราร่วมเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ในพระธรรมสุภาษิตกล่าวว่าหากเจ้ามีใจฉลาด แสดงว่าเรามีสิทธิ์ไม่ฉลาดได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราฉลาด พระเจ้าก็ปลื้มใจ และถ้าเราพูดสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้จิตวิญญาณแช่มชื่น หรือพระเจ้าได้รับพระเกียรตินี่เองนะครับ ถ้าเรากล่าวพระวจนะของพระเจ้า ก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร และสิ่งที่ถูกต้องเรามองย้อนกลับครับ มาจากใจที่ถูกต้อง มาจากการกระทำที่ถูกต้อง มาจากความคิดที่ถูกต้อง แล้วทำให้เรานั้นมีความฉลาด พระองค์ทรงตรัสว่าความยำเกรงในองค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้เรามีสติปัญญา ถ้าเราอยากฉลาดเราต้องมีสติปัญญาของพระเจ้าครับ แล้วจะทำให้พระเจ้าปลื้มใจ เพราะเป็นความฉลาดของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรา ฉะนั้นเรากล่าวอะไร ก็จะทำให้ทุกอย่างที่เรากล่าวนั้น มีแต่สิ่งถูกต้อง มีสิ่งที่ทรงคุณ แล้วทำให้พระเจ้านั้นแช่มชื่น หรือชื่นบานหรือภาคภูมิใจในตัวเรา เรามาดูกันครับ เราเคยได้ยินสุภาษิตไทยใช่ไหมครับ เรื่องการพูด ว่างี้ครับ พูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากปากจะมีสีนะครับ คำว่าสีสอสลาคือศักดิ์ศรีเกียรติยศชื่อเสียงดี แล้วสีที่อยู่ในคำท้ายของสุภาษิต อาจจะเป็นสีแดงของปากก็ได้นะครับ เรามาดูกันครับ การพูดต้องพูดดี พูดชัดเจน พูดตรงไม่อ้อมค้อม เรียกว่าพูดดี มีวาทศิลป์ถูกไหมครับ สำหรับคนที่พูดเข้าหูคนฟังดีนะครับ การพูดดีกับการพูดเข้าหูคนก็เป็นเรื่องที่คล้ายๆกัน แต่การพูดเข้าหูคนคือ พูดด้วยเจตนาจริงใจใสซื่อสะอาดและบริสุทธิ์ ไม่มีอคติครับ การพูดที่มีกาลเทศะคือการพูดที่เข้าใจคนฟัง พูดให้ได้ประโยชน์ พูดฉะฉาน เป็นที่นิยมชมชอบ รักษาเวลาไม่พูดพร่ำเพรื่อ คนฟังแช่มชื่น ได้รับการหนุนใจ และสามารถนำเอาคำพูดไปต่อยอดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ การพูดดีๆ ก็จะทำให้ทุกคนนั้นได้ประโยชน์แน่นอน นะครับ และถ้าพูดดีพูดเข้าหูคนยิ่งเกิดประโยชน์ใหญ่เลยครับ ฉะนั้นการพูดดีเป็นสีแก่ปากนั้นทำให้ทุกคนได้รับเกียรติยศได้ศักดิ์ศรีได้ชื่อเสียงที่ดี แต่ถ้าพูดมากเรามาลองดูครับ การพูดมากปากจะมีสี ก็คง ส่อหรือสะท้อนให้เห็นถึงการพูดที่ไม่ยับยั้งชั่งใจ พูดไปเรื่อย ไม่มีกาลเทศะ ไม่แคร์ต่อคู่สนทนา มีแต่เรื่องไร้สาระ อวดตัว บ่งบอกถึงการอยากอวดอ้างบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครอยากรู้ ซ้ำยังถากถางผู้อื่นดูถูกคนอื่นแบบไม่รู้ตัว พูดซุบซิบนินทา การพูดมากจนเป็นนิสัยอาจก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่ดี ไม่มีคนเลื่อมใสในตัวตนที่เป็นอยู่ หรือหากเป็นคนปากไม่ดีด้วย ก็จะทำให้การพูดสนทนานั้นยิ่งเลวร้ายใหญ่เลยครับ แทนที่จะส่งเสริมกลับทำให้เสื่อมเสีย และกลับนำความ เสียหายมาถึงตนเองหรือต่อผู้อื่นหรือต่อชุมชน การพูดมากจะทำให้ปากมีสีนั้น ไม่ดีเลยครับ ฉะนั้นเราต้องยับยั้งชั่งใจครับ เรามองย้อนกลับครับ ถ้าเราพูดดีๆพูดมีกาลเทศะ พูดและเราคิดถึงประโยชน์ของคู่สนทนาของเรา ก็จะเกิดประโยชน์มากมาย ไม่อวดตัวครับต้องถ่อมใจ ไม่เหยียดหรือดูถูกคนอื่นจากคำพูดของเรานะครับ ในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า ไวในการฟังและช้าในการพูด ให้เราใคร่ครวญหรือรีบเก็บข้อมูลที่เกิดประโยชน์ต่อเรามากที่สุด เพื่อเราจะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในการไวในการฟังนะครับ เพื่อเรารับไปแล้วเราจะเอาไปปฏิบัติจนเกิดประโยชน์ในตัวเราและผู้อื่น และเราเองสามารถสอนผู้อื่นได้ด้วย เช่นการฟังพระวจนะ การฟังเทศน์การเข้าอบรมบทเรียนต่างๆในพระวจนะของพระเจ้า หรือการที่เราทั้งหลายนั้นได้เรียนระวีวารศึกษา เรื่องแบบนี้ครับให้เราไวต่อการรับรู้เพื่อนำให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเรา ไม่ใช่เราจะเอาความคิดของโลก หรือฟังแต่เรื่องซุบซิบนินทา จะไวหาใช่ประโยชน์ต่อการรับรู้ไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้ ถ้าเป็นความคิดของโลกจะทำให้คุณตกต่ำลงตกต่ำลง หรือคุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดเหล่านั้น จนทำให้คุณพูดในสิ่งที่ไม่ดีออกมา เราจะต้องฟังแต่สิ่งดีๆเพื่อเป็นประโยชน์และเราจะพูดในสิ่งดีๆพระธรรมสุภาษิตบทที่ 23 กล่าวว่า หากเจ้ามีใจฉลาด พระเจ้าปลื้มครับ และถ้าพูดด้วย ทำให้พระเจ้าภาคภูมิใจในตัวของเรา ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรทำให้พระเจ้าครับ การฉลาดพูดที่มาจากหัวใจที่สะอาดและมีน้ำใสใจจริง จึงพูดแต่สิ่งดีๆออกมาให้เกิดความภาคภูมิใจต่อผู้ฟังด้วย เราจะต้องแสวงหาสิ่งดีๆเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสิ่งจริงใจ สิ่งทรงคุณสิ่งน่ารักสิ่งที่สัตย์ซื่อไว้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง จะทำให้ทุกคนที่ฟังเรานั้น อยากฟังมาก ชื่นชมภาคภูมิใจกับเราไปด้วย และ นอกจากคำพูดแล้วการประพฤติจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดด้วย ทั้งพูดทั้งทำเหมือนกันจะทำให้เราถวายเกียรติพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักและทรงอวยพรและเพื่อเป็นพรกับทุกคนที่ฟังด้วยเอเมนไหมครับ ฉะนั้นเราจะต้องฉลาด เพราะความยำเกรงของพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของสติปัญญาและความรอบรู้ต่าง ข้อคิดสอนใจครับ เราต้องขอการชำระปากและใจของเราให้บริสุทธิ์ และสารภาพบาปทั้งสิ้นในเรา เราจึงมีคำพูดที่ออกมาจากความคิดที่ถูกต้อง และรู้จักการบังคับตน และเราจะมีคำพูดที่ดีตลอดไป เอเมน ไม่ต้องแปลเลยนะครับ ถ้าเรามีคำพูดไม่ดีขอการชำระจากพระเจ้า ถ้าเรามีใจไม่ดีขอสารภาพบาปกับพระเจ้า เพื่อเราจะมีสิ่งดีๆในชีวิตของเรา ที่เรามีความคิดถูกต้อง มีการบังคับตน แล้วเราก็พูดจาด้วยความหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกัน เอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้า ข้อคิดท้าทายครับ วันนี้คุณคิดก่อนพูดหรือยัง ถ้าคิดแล้วขอบคุณพระเจ้า และขอพระเจ้าส่งเสริมเราทำต่อไป หนุนใจต่อไปเสริมสร้างซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเราเผลอไผลและเราไม่คิดก่อนพูด ขอพระเจ้าช่วยเราและเมตตาเรา ขอการชำระในใจของเราและคำพูดของเรา ให้เราทั้งหลายสะอาดและบริสุทธิ์ ให้มีคำพูดที่มาจากพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครับ ผมขอปิดท้ายด้วยพระวจนะสุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 15 16 อีกครั้งนะครับ ลูกเอ๋ย หากเจ้ามีใจฉลาด เราก็ปลื้มใจ เมื่อเจ้าเอ่ยปากกล่าวสิ่งที่ถูกต้อง จิตวิญญาณของเราก็แช่มชื่น สุภาษิตสอนใจเดอะซีรีส์วันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดา วันนี้ลูกเอง ขอมีใจที่ฉลาด เพื่อพระเจ้าจะปลื้มใจในตัวเรา และเราขอมีปากที่สะอาด เพื่อเราจะกล่าวสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อจิตวิญญาณของเรานั้นจะแช่มชื่น และขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิต เป็นชีวิตที่เราทั้งหลายนั้นจะถวายเกียรติพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่ชีวิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่สะอาด เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ ขอการชำระทั้งสิ้นของพระองค์มาถึงเรา เพื่อเราจะเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเรากล่าวถ้อยคำของพระองค์ ทุกคนจะได้ยินได้ฟัง และทุกคนได้รับการหนุนจิตชูใจ ทุกคนจะได้ทราบเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์ทรงตายไม้กางเขน พระเยซูคริสต์ทรงช่วยและอวยพรพวกเรา ขอพระคุณความรักสันติสุขดำรงท่ามกลางผู้ฟังทุกท่าน และนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน รายการสุภาษิตสอนใจเดอะซีรีส์ก็จบลงแล้วนะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรพวกเราทุกคน วันนี้ผมลาไปก่อน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ความรักจริงแท้ รักต้องอดทนทุกอย่าง ผิดแม้กี่ครั้ง ก็ยังอภัยเสมอ ตราบนานเท่านาน มันคงดังรักแรกเจอ อภัยเสมอ อย่าได้คิดเอามาใส่ใจ ให้รู้ไว้เลย รักแท้ต้องไม่ฟังจำ และไม่ตอกย้ำซ้ำเติมให้เขาอับอาย พลาดพลั้งล้มลง ช่วยเขาให้ลุกขึ้นใหม่ ให้รู้เอาไว้ไม่มีใครไม่เคยไม่ทำผิด หากรักกัน รักนั้นต้องทนได้ทุกอย่างเปี่ยมด้วยความหวัง และเชื่อในส่วนที่ดี หากรักกัน รักแท้เท่านั้นที่ควรมี นั่นคือความรัก ที่ให้อภัยเสมอ ความรักในโครินธ์